เต็นท์หลังคา 35,000 ที่ Decathlon ของเคชัว ด้านในนะครับ อันนี้เขาให้ป่ะไม่รู้นะ น่าจะให้แหละมั้ง ฟองน้ำดูด้านในครับ นี่ มีที่เก็บของด้วยนะฮะ ข้างบน ของเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มันเป็นห้อง dark room นะ มันไม่ dark ว่ะมันเป็นสีเทา มันเป็นสีเทา หนาหนานะครับ น่าจะเป็นตัวกันความร้อนอ่ะ อันเนี้ย เหมือนร่มอ่ะ สีเทา มันหนาอยู่หนาอยู่หนาอยู่ แล้วก็มี ตัว flysheet ตัว flysheet แท็บสวย เอาอยู่นะเนี่ยใช้ได้เลย ราคาไม่แพงบอกเลย นี่ มีข้างล่างให้ด้วย เก็บของ กระเป๋า ด้านข้างเป็น terrace นี่เหมาะกับเมืองไทยเลยนะ มีหน้าต่างบานใหญ่ อันนู้นมีปะวะ ดูก่อน อ้าว มีนี่ มีด้วยนี่ เหมาะกับบ้านเราเลยนะ นี่ใช้ได้เลยครับ ลองมาหาดูนะ ของมีอยู่ ใช้ได้เลย เบาะรองอันนี้คาดว่าน่าจะให้มาด้วยนะครับ เพราะว่ามันเข้ารูปกับเต็นท์เลย เข้ารูปกับโครงสร้างของเต็นท์เลยนะเห็นไหม น่าจะให้มาด้วยแหละ ไม่น่าให้ซื้อแยกนะ เพราะว่าไม่มีป้ายราคาบอกนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเป็นราคารถ เอามาอัปเดตนะครับ นานๆทีได้มาที Decathlon โอเคครับ เอามาเนี้ย มาดูได้ที่ บางนา Decathlon นะครับ